เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ไฮบริดของ Honda อยู่นะครับต้องการที่จะสตาร์ทเครื่องให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมานะครับเพื่อทำการวอร์มเครื่องนะครับหรือวัดระดับน้ำมันเครื่องของเหลวในห้องเครื่องนะครับรวมถึงเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำและน้ำมันเบรกนะครับต้องมีการไล่อากาศออกจากระบบนะครับจะต้องทำยังไง วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอน maintenance mode ในรถยนต์ Honda Hybrid มาฝากเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคนผมเอ็ม Honda นะครับกับช่องสุขเล็กๆของน้อง CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับผมได้จากประสบการณ์ของผมนะครับทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการ Honda Car นครสวรรค์อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในคลิปต่อไปนะครับ แล้ววันนี้เราจะพูดถึงรถยนต์ไฮบริดนะครับหลายๆท่านที่ใช้รถยนต์ไฮบริดของ Honda อยู่นะครับ นะครับหลายๆคนงงทำไมเอ็มพูดอะไรว่ารถไฮบริดนะครับอธิบายสั้นๆนี้นะครับ รถไฮบริดก็คือรถไฟฟ้าประเภทหนึ่งนั่นเองนะครับที่ขับเคลื่อนหลักโดยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่รถไฮบริดยังคงมีเครื่องยนต์อยู่นะครับ นะครับยังจะต้องเติมน้ำมันเบนซินอยู่นะครับที่ปั๊มน้ำมันนะครับนะครับการทำงานก็คือนะครับเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานร่วมกันนะครับโดยการขับเคลื่อนหลักจะเป็นหน้าที่ของเจ้าตัวมอเตอร์นะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยก็มีไว้สำหรับติดขึ้นมานะครับเพื่อปั่น generator นะครับชาร์จกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดก็จ่ายกระแสไฟให้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าสามารถวิ่งไฟฟ้าได้นะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนั่นเอง นี่คือรถยนต์ไฮบริดนะครับแต่หลายๆคนสงสัยไหมครับรถยนต์ไฮบริดเวลามันวิ่งไฟฟ้าเนี่ยเครื่องยนต์มันจะไม่ติดขึ้นมาครับ แต่หลายๆคนบอกเอ๊พี่จะ maintenance รถจะเช็คระดับของเหลวในห้องเครื่องเช็คระดับน้ำมันเครื่องในคู่มือมันเขียนอยู่ว่าจะต้องสตาร์ทให้เครื่องติดวอร์มเครื่องให้ร้อนก่อนถึงจะทำการดับเครื่องแล้ววัดน้ำมันเครื่องได้ทีนี้รถไฮบริดมันวิ่งมอเตอร์ไฟฟ้าครับ จะทำยังไงจะวัดยังไงจะทำยังไงวอร์มเครื่องให้เครื่องร้อน วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำแนะนำมาฝากนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยไหมว่าถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ เวลาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำในรถทั่วๆไปมาต้องสตาร์ทเครื่องครับเพื่อไล่อากาศออกจากระบบระบายความร้อนหรือระบบหม้อน้ำนั่นเองครับแล้วรถไฮบริดเครื่องมันไม่ติดจะต้องทำยังไง สงสัยไหมฮะรวมถึงเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับรถยนต์ทั่วไปเนี่ยก็จะต้องสตาร์ทเครื่องครับ ย้ำเบรกไล่อากาศออกจากระบบเบรกนะครับรถยนต์ไฮบริดเครื่องไม่ติดนะครับ จะต้องทำยังไง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมพูดมาก็จะโยงถึงนะครับขั้นตอนการ maintenance mode นั่นเองครับ เพื่อนๆงงแล้วอะไรว่า maintenance mode นะครับ maintenance mode ก็คือโหมดในการซ่อมบำรุงของช่างนะครับหรือโหมดในการดูแลรักษาเครื่องยนต์ของเจ้าของรถหรือผู้ใช้รถยนต์ไฮบริดนั่นเองครับในกรณีที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับว่าต้องการเช็คระดับของเหลวในห้องเครื่องวัดน้ำมันเครื่องต้องการที่จะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำต้องการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกเพื่อไล่อากาศออกจากระบบนะครับการทำ maintenance mode นะครับก็คือการทำให้เครื่องยนต์มันติดขึ้นมาครับโดยอัตโนมัตินะครับโดย เราเนี่ยทำขั้นตอนตามที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วเดี๋ยวติดตามกันตอนนะครับไม่ยุ่งยากนะครับนะครับแต่อันดับแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำก่อนก็คือหาพื้นที่ที่มันราบเรียบไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับจอดในพื้นที่ราบเรียบนะครับตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ตำแหน่งเกียร์
ขั้นตอน
P นะครับในรถนะครับต้องปิดโหลดทั้งหมดนะครับผมปิดแอร์วิทยุเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับเมื่อทุกอย่างโอเคแล้วนะครับตามที่ผมแจ้งนะครับเราไปดูขั้นตอนการ maintenance mode กันเลยผมทำคลิปไว้ให้แล้วครับ
โอเคสำหรับวันนี้เรามาดูขั้นตอน maintenance mode ของรถยนต์ไฮบริดของ Honda นะครับผมขั้นตอนไม่ยากนะครับ เบื้องต้นให้เปิดสวิตช์ตำแหน่ง on นะครับผม แล้วก็ปิดโหลดในรถให้หมดนะครับ หน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ จอดในตำแหน่ง P นะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เหยียบคันเร่ง 2 ครั้ง 1 2 แตะเบรกนะครับ เลื่อนคันเกียร์มาตำแหน่ง N ครับ เสร็จแล้วปล่อยเบรกเหยียบคันเร่ง 2 ครั้ง 1 2 แตะเบรกครับ แล้วก็เลื่อนคันเกียร์มาตำแหน่ง P นะครับ เสร็จแล้วปล่อยเบรกครับ แตะคันเร่ง 2 ครั้ง แตะเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับ สังเกตไหมครับ มันจะขึ้นคำว่า maintenance mode นะครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะครับ พร้อมกับหน้าจอจะมีไฟ รูปถลายไฟ ABS ไฟเบรกมือขึ้นโชว์มาเต็มหมดเลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้นะครับเป็นการ maintenance mode เครื่องยนต์หน้าเครื่องติดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ช่างหรือเราก็สามารถไป maintenance หน้ารถได้เลยนะครับนี่ครับนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการปิดโหมดนี้นะครับไม่ยากนะครับ แค่เพื่อนๆกดปุ่มสตาร์ทนะครับ1ครั้งนะครับ เครื่องจะดับลงพร้อมกับระบบไฟทั้งหมดจะดับลงนะครับ ก็เป็นการสิ้นสุด maintenance mode นั่นเองนะครับ เป็นไงลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับขั้นตอน maintenance mode นะครับของรถยนต์ไฮบริดของ Honda นะครับใช้ได้กับรถไฮบริดของ Honda ปัจจุบันทุกรุ่นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะ maintenance ต้องการที่จะติดเครื่องนะครับเพื่อดูแลรักษารถยนต์หรือเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำก็แล้วแต่นะครับผมแต่ควรใช้ความระมัดระวังในการทำนะครับผมอย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงมาสอบถามหรือแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ